เปิดไมค์ทำไมล่ะโยม
มึงอะปิด มึงอะเปิด
ฮะ บอกกูเปิด ลืม
อ๋อ อัดคลิปใช่ไหม เดี๋ยวเล่นให้ตึงเลย
ไอ้สัสมึงไม่ต้องเอาขนาดนั้นหรอก <laughs> ไปเจโกชิกันนาโหกูพูดไม่ใช้เองแค่นั้น เออลืมซื้อปืนเลยดีกว่า
มานะครับ
เปล่าไม่เรียกเขาพูดงี้เฉยๆโหกระบาละระวังระวังอุ้ยอุ้ยอุ้ยโหดจัดโหดที่เขาว่ากันว่า
ตีโหดครับ
ไอ้เหี้ยแม่งโหดเกิน ไปไหนแล้ว เก็บหมดไม่สนลูกใคร เก็บหมดไม่สน
กูหรอก ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
นายเขียว ป่วย ไปหน้าบ้านมีสมุนไพร
มันคือ
เกลือไงพี่น้อง เก็บหมดไม่สนลูกใคร
ไอ้เหี้ยแจ็คมึงโง่เหรอ
ไม่ตอนนั้นพี่นึกว่าที่ตีมันดาวแล้วน่ะ แล้วไอ้คนที่ดาวคนแรกใคร
ไอ้แจ็ค
อ้าวเหรอนึกว่าที่ตีมันก็ แม่งเดินมาคนแรกเลยแล้วโดนไอ้เฟรดยิง
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
เออ ทำไมกูรู้สึกเกมเหมือนจะแหลกแหลกแหลกเลยฮะ
ไปกันเลยสิวะ
เข้าหัว3โอ้ยชุยเข้าหัว33
รอให้วงหมดแล้วค่อยเข้า
แล้วไม่เปิดวงไว้ตรงนั้นเลยนะ กูดาวต้องรอมันอะ
ไม่
เรียบร้อย
แจ็คดาวตีมันชุบแล้วตี
กำลังไป
ซ้ำแจ็คก่อนก็ได้
กูเล่นไม่เก่งอะนะ
แจ็ค ซ้ำแจ็คก่อน ไป อย่าแอบหลังรถมันไม่ดี ไอ้เหี้ยตีมึงตายแล้ว มึงจะตายตี
นี่บอกกูได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
เออว่ะ
อันไอโฟเอ้ยอัน
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้วนั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากิน
อันยา เอ
เออ
นิ่มๆเลย
สิ
เนี่ยแหละสายกูก็เป็นอย่างนี้แหละ
ใครมาเห็น
หา
มีคนมา
ใครอะ เอาถัง
เห็นแบบ
เอาเกมกูแหลกไอ้สัสเมื่อกี้ กว่าจะหายอ่ะโอ้ โอ้ยเหี้ยอยู่ไกลไอ้เหี้ย
พบศัตรูแล้ว
โอ้ กูไม่ได้เอาปืนระยะไกลมาด้วย
ดีนะตีนะ
มันก็เห็นน่ะเห็นตัวมันอยู่ด้านล่างไอ้แจ็คฮะไอ้แจ็คไหน โอ้กูโดนยิงอ่ะ โดนยิงกระทันหัน
เด็กๆไปน้อง ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เห็นละ
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
แล้วเกม
ไปกันเลยสิวะ
เอ้ย กูยิงไปจังหวะเนี้ยเกมกูแหลกพอดียิงแม่งเลย เกมกูแหลกอ้าว แต่
ตีฟินไฟเยอร์
กินข้าวกับ
กะเพรากุ้งไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่ถั่วงอกไข่ดาวสุกนิดเดียวมีเดียมแร
นายชีวากิน
มาม่าเผ็ด
อร่อย
นาย
เฉียบ
กินแมงปอทอด
อะไร พี่เล่นเกมอยู่
Thanks.
What the
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เด็กยาบ้าออกมานี่
ไม่เอานอนผม
อุปกรณ์อะไร
อุปกรณ์ยาไอครับ
เด็กยาไอใช่ไหม
ทำไมวะ ไอ้สาวมึงไม่ต้องมาลงช่องกูนะ ระวังโดนเช็ดตูด อ้าวเหรอ ทำไมวะ ไอ้สาวมึงไม่ต้องมาลงช่องกูนะ ระวังโดนเช็ดตูดนะอ้ายทีนี้แหละเสียตูดแล้วนะตัวเอง ใครบะ
นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้วนั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เสพยาบ้าออกมานี่
นี่ห้องนอนผมทำอุปกรณ์
อุปกรณ์อะไร
อุปกรณ์ยาไอครับ
เสพยาไอใช่ไหม
ไม่เสพ
First blood.
ฮ่าฮ่า เด็กๆไปน้อง ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ ฮ่านี่โบกปูนด้วยอะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้วนั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย
Double kill.
ใจเย็นครับใจเย็น <laughs> แม่งทำเหมือนไอ้แจ็คเลยไอ้แจ็คที่มันชอบเปิดอย่างเงี้ยแหละ วัยรุ่นโดนไอ้เหี้ย แล้วโดนมันจะใหญ่เลย ตายแต่ไอ้แจ็ค
ซ่อมเสร็จเร็ว นายคอไม่อยู่บ้าน นายก นายคอไม่อยู่บ้าน นายกและนายขอ
ปล้นบ้านนายคอ
ต้องมียาม
รวยขวยเป็นทอ
กูยิงมึงไอ้ตีก็มา กูสู้เลย
เออว่ะ
กูโดนบ่อยแล้วเจ็บจนชินแล้ว
ใช่มันกับกูที่โดนโรงเรียนอะ โรงเรียนโดนบูลลี่อะกูโดนบูลลี่หนักสุดละ
อยากรู้นะ
เฮ้ยมันไกลจังวะ โอ้
โดนท่ากระโดดยิง
First blood.
กดโอยรอบทำไมเนี่ย กดผิดอ่ะ
เอามันอยู่นั่นเหรอแล้วกูกดใช้ skill ผิด กูใช้ skill ผิดก็นึกว่ามันอยู่ไหนอยู่นี่ เออ รอได้รอได้
ได้แต่
เอามันอยู่นั่นเหรอแล้วกูกดใช้ skill ผิด
ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ขนามือพี่กันเลยสิวะ
กูใช้ skill ผิดก็นึกว่ามันอยู่ไหนอยู่นี่
นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ รอ ได้รอได้
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้วนั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย
ราชาโป <laughs> ราชาโปไงพี่ตี เออ เล่นต่อไหมล่ะ
เล่น
เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนตัวนะ
อย่าเลย
กำลังไปกำลังไป
เราเข้าใจเราเข้าใจอยู่ด้านบน
มันบุกขึ้นมาแล้วเหรอวะ โหจัดไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยเดินสวนกันเลย
First blood.
ไม่เดินสวนกันเลย
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เสพยาบ้าออกมานี่
นี่ห้องนอนผมทางอุปกรณ์
โอ้ย
อุปกรณ์อะไร
อุปกรณ์ยาไอครับ
เสพยาไอใช่ไหม
ไม่เสพ
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
เสือก
ก็สั่งไปที่ผมสั่งนี่คือนโยบายไงแล้วไอ้บ้า
เกม
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
เสือก
ตีเคยก็ยิงกูยิงเคยตีก็ยิงก็มันจริงไอ้เหี้ย ไม่มึงเรียนรู้จากความผิดพลาดมึงดูดิเดา
<laughs> เรียนรู้จากความผิดพลาดก็มาเว้ย
อ๋อกูก็ ว่าแล้วทำไมผมยาวได้ตีเก่งจัง ไอ้เหี้ยกูสังเกตได้อย่างนึง ซองสีเขียวไอ้เหี้ยกลัวเลยตีมีด้วยเหรอ เข้าใจเลย แน่นอน หนีตายวะ อยากอะ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เด็กยาบ้าออกมานี่
นี่ห้องนอนผม ครับอุปกรณ์
อุปกรณ์อะไร
อุปกรณ์ยาไอครับ
เด็กยาไอใช่ไหม
ไม่เจ็บ
First blood. Double kill.
<laughs>
First blood. Double kill.
<laughs>
ดีนะตีก็มีไบโคชิกะ
กูรอจังหวะอยู่
กดรัวๆแล้วไอ้วอลมันเด้งออกมา
<laughs>
ถ้าตีแม่งไม่มีคือกูตายหมู่เลย
ไม่กูกะว่าจะไปทางประตูรถหรือจะไปข้างหน้ารถดีเพราะมันก็บีบแล้วกูเลยไปฝั่งนี้ดีกว่าไปข้างหน้ารถ
มันตัดหน้าเราแล้วมันทำให้ไอ้วอลเราเด้งออก
เออเอาแล้วเกมแหลก เมื่อกี้จะยิงไอ้ติตี
กูไปซับ
First blood.
มันไปฝั่งโน้นแล้ว กูจะโดนอวยแล้วค่ะ
อืม
เมื่อไหร่จะเล่นอะไร
เออว่ะก็อยากเล่นอยู่เนี่ย
ก็จะตีมันติด
หลังคาหลังคาหลังคา
บ้านเขียวเล็กๆออกมาแล้ว
ใครมันลงมาไม่ทราบวะไอ้เหี้ย
ลงแล้วมันอยู่
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้วนั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย
โอ้ยเหี้ยกูยิงอีกคน
มึงเข้าไปไม่บอกเอ้าแล้วกูกระโดดทำเหี้ยอะไร
Double kill. Double kill.
และนายเขียวและนายเขียวและนายเขียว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  ปีนี้
แตงโม
ราคาดีนายแดงปลูก
แตงโม
แค่เนี้ย นายเขียวก็ปลูกอ้อย เต็มไร่
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้วนั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ขนามือ
นี่แก แกเป็นใครกันแน่
พระเจ้า
แล้วกูก็เป็นพ่อมึงด้วยไอ้สัส
นี่แก แกเป็นใครกันแน่
พระเจ้า
แล้วกูก็เป็นพ่อมึงด้วยไอ้สัส
พรุ่งนี้เลย เออ โอ้ยเหี้ย กูเห็นแม่งแล้วกูก็ยังเสือกเดินต่อเคยอยู่ไอ้ตรงประตูถังไอ้ตีก็เข้าไปอยู่กำแพง แล้วมันก็จะ เอากด X8 อีกเออ X8 ยิงตายด้วย
นี่บอกปูนด้วยอะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
X8 เก็บ 2ระยะใกล้
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้วนั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย
เอ อ X8 ยิงตายด้วย แพ้ X8 เลยแต่นี่ X8 นี่ X8 เก็บ2ระยะใกล้
เกมแปลก
ตายได้ไงก็ไม่รู้กูก็อยู่ข้างหลัง กูตามตีให้อยู่คนเดียว